แต่ด้วยดูทรงของ หุ้นเนี่ยเหมือนกับว่า นักลงทุนเนี่ยไม่เชื่อ ว่าหุ้น AURA เนี่ยจะเป็นแค่หุ้น Jewelry ธรรมดา story ของหุ้นเนี่ยดี
ครับ
นะครับการขยายสาขาไปในห้างต่างจังหวัด นะครับการทำ สินเชื่อผ่านการเอาผ่านตัวทองรูปพรรณเนี่ยหรือ financing ทองเนี่ย
อืม
เป็นตลาดที่เติบโตได้
เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดท้ายที่ตัวออร่า
ครับ อืม
คุณพิสุทธิ์ออร่าเนี่ยกสิกรไทยทำคลอดใช่ไหมครับผมใช้คำไหนดีอ่ะใช่ไหม
อืม
IPO ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็เป็น
ใช่ไหม
underwriter lead underwriter สำห
ครับ
รับ ตัว AURA ตอน IPO ครับครับผม
ครับคุณเทียนชัยบอกว่าในฐานะลูกค้า KS หลักทรัพย์กสิกรเชื่อมั่นในคุณพิสุทธิ์ครับผม นะครับแล้วเราก็อ่านคำ อ่านคอมเมนต์คุณเทียนชัยต่อไป ปีที่แล้วได้ IPO AURA จาก KS ราคาอย่างเฟี้ยวเลยครับอ๋อโอเคโอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวนะคุณพิสุทธิ์ครับ AURA เนี่ย มันเกินจากราคา IPO เยอะมากแล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยราคาเป้าหมายเดิมใน paper ของหลักทรัพย์กสิกรไทยเนี่ย มันต่ำกว่านี้ใช่ไหมครับคุณพิสุทธิ์
อืม ใช่ครับก็อันนี้เป็นอันที่ทำให้เราลำบากใจนะคืออย่างงี้ ตอนนั้นที่เราทำราคาเป้าหมายเนี่ยผมเรียนแบบนี้ เราไปใช้คู่เทียบ ก็คือกิจการที่เขาทำพวก
อืม
จิวเวลรี่เหมือนกันอย่างเช่น
ครับ
ชาวไทยฟุกที่ฮ่องกง นะครับหรือจูบิลี่นะครับในบ้านเรา
อืม ครับ
นะครับ แต่ด้วยดูทรงของ หุ้นเนี่ยเหมือนกับว่า นักลงทุนเนี่ยไม่เชื่อ ว่าหุ้น AURA เนี่ยจะเป็นแค่หุ้น Jewelry ธรรมดา
อืม
นะครับ เขา เชื่อว่านะครับ หุ้น AURA เนี่ยคล้ายๆมีศักยภาพเหมือนหุ้นค้าปลีก
ครับ
ซึ่งมันต่างกันนะ
อืม
ระหว่างหุ้นทำ Jewelry นะครับกับหุ้นค้าปลีกนะครับ หุ้นค้าปลีกเนี่ยตัวเลขของทางกสิกรไทยเนี่ย PE ปีหน้าเนี่ย อยู่28เท่า
ครับ
นะครับตอนนั้นที่เราทำ AURA ตอน IPO เนี่ยเราให้ PE แค่ 18 เท่า
ครับ
ซึ่งเป็น PE ของ Jewelry นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือตลาดกำลังจะบอกว่าเฮ้ยผมตลาดไม่เชื่อกสิกร ตลาดเชื่อว่าบริษัทนี้เนี่ยดีกว่าบริษัท Jewelry ทั่วไป
อืม
นะครับก็เลยควรจะเป็นเสมือนหุ้นค้าปลีกเพราะกำลังขยายสาขา นะครับคล้ายๆกันถ้าใครซื้อโมชิกับทางกสิกรไทยวันนี้ก็คงยิ้มแก้มปริเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับแต่โมชิก็เป็นนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งดูนะครับ
ครับ
ก็เราเชื่อว่า story ของหุ้นเนี่ยดี
ครับ
นะการขยายสาขาไปในห้างต่างจังหวัด นะครับการทำ สินเชื่อผ่านการเอาผ่านตัวทองรูปพรรณเนี่ยหรือ financing ทองเนี่ย
อืม
เป็นตลาดที่เติบโตได้นะครับ แต่มูลค่าหรือราคาเนี่ยเราคิดว่ามันค่อนข้างตึงในเชิงของ valuation
อืม ครับ
ไตรมาส 4 เนี่ยงบจะออกวันที่27นะครับ กุมภานะครับ
ครับ
เราทำประมาณการกำไรไว้234ล้าน
อืม
นะครับถ้าหักรายการพิเศษออกเนี่ย ตัวกำไรปกติเนี่ยจะอยู่282ล้าน
ครับ
นะครับอันนี้ถามว่าเอามาจากไหนก็เอาจากทั้งปีที่เราทำลบกับ9เดือนที่เป็นเขาประกาศออกมานะ
อืม
เราก็จะเห็นตัวเลขนะครับจะโตขึ้นประมาณ 60% จากปีก่อน
ครับ
นะครับเราคาดว่าเขาจะจ่ายปันผลประมาณ9ตังค์ นะครับแต่จะเป็นปันผลของไตรมาส
อืม
4นะเพราะเขาเพิ่งเข้าตลาดตอนเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
งั้นทุนจะได้ปันผลแค่1ไตรมาสเท่านั้นนะครับแต่9ตังค์เนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าถ้าทำ
อืม อืม
annualize มันขึ้นมาเนี่ยก็ได้ประมาณสักเกือบ 2% นะ ในแง่ของ yield นะครับก็ได้ทั้ง
ครับ
growth ได้ในแง่ของ yield นะครับ
อืม
ปี 23เนี่ยกสิกรไทยเราทำกำไรจะโตอีก 20%
อืม
นะครับ วันนี้หุ้นเทรดอยู่ PE ที่ 27 เท่าปีหน้า
ครับ ครับ
นะอย่างที่ผมบอกมันก็วิ่งเข้าหา PE ของค้าปลีกที่ 28 เท่า
อืม
เราก็เลยมองว่าจาก 27 ไป 28 เนี่ย ส่วนตัวผมนะ เกิน 20 ผมว่าไปก่อนดีกว่า
ไปก่อนดีกว่านี่ยังไงครับคุณพิสุทธิ์
นะครับ ไปก่อนก็คือเอาเงินไปเล่นไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า นะครับเพราะว่ามันอาจจะ
อ๋อขาย
วิ่งซื้อไปซื้ออนาคต
ขาย
ไปไกลพอสมควร
ครับ
นะครับ ครับ
ถ้าราคาหุ้นของ AURA ในกระดานเกิน20บาทก็ขายล็อกกำไรหรือว่าเปลี่ยนตัวเล่นน่าจะดีกว่าเพราะราคาดูเหมือนมันจะ ขึ้นเยอะไปหน่อย ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายเดิมที่หลักทรัพย์กสิกรไทยให้ไว้
อืม
หลักทรัพย์กสิกรให้เป้าหมาย AURA ไว้เท่าไหร่นะครับคุณพิสุทธิ์
ตอน IPO เนี่ยเราแนะนำซื้อไอ้ตอนที่หุ้นเข้าเทรดนะครับเราแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย
ครับ
13.87 ครับ
ครับ
เดี๋ยวกำลังจะออก paper ใหม่น่าจะออกได้อีกประมาณอาทิตย์นิดๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเราปรับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเป็นอย่างไรนะครับแล้วคำแนะนำเป็นอย่างไรนะครับ
ครับปรับเนี่ยมีแนวโน้มจะไปทางขึ้นหรือทางลงครับคุณพิสุทธิ์บอกได้ไหมครับ
ก็ดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยน่าจะต้องปรับขึ้นนะครับ
นะครับก็อีกสักประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์เดี๋ยวกลับมาว่ากันแต่ว่า มี outlook ไปในเชิงบวกว่ามีโอกาสจะปรับราคาเป้าหมาย
ใช่ครับ
AURA ขึ้นมาจาก 13.87 ซึ่งต่ำกว่าราคาในกระดานเยอะเลยสำหรับ AURA นะครับ โปรครับการลดแบบขั้นบันไดสำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์นะ3หลักสูตรจาก11หลักสูตรของเราเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเลือกหลักสูตรที่1ลดไปเลย 40% แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่2เอาส่วนลดไปมากขึ้นเป็น 50% สำหรับหลักสูตรที่2แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่3ก็จะลดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 60% ฉะนั้นการลดราคาก็จะเป็นขั้นบันได 40 50 และ 60% สำหรับ 3 หลักสูตร Money Plus ออนไลน์ของเรานะครับ นะสนใจก็เชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะครับหลักสูตร 11 ท่านอาจารย์ป๊อปเจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ 10 ครับใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับเอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับนี่คือหลักสูตรที่ 10 นะเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับนี่คือหลักสูตรที่ 10 หลักสูตรที่ 9 ครับเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากเน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะหลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่ 9 นะครับเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับนี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชมแล้วก็พูดถึงเยอะมากทั้งมุมมองความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับนี่เป็น Money Plus Online 008 ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ7ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่ 6 ครับ Basic to Digital Assets จารย์แชมป์หลักสูตรที่ 5 หลักสูตรที่ 4 ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อ นะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา 1 วัน นะเล่นรอบอ่ะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่ 3 นะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาส 2 ถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ยนะครับยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้นนะครับเพราะว่า3หลักสูตรยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ลดอ่ะ40 50 60 40% 50% 60% เป็นขั้นบันได นะครับฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน QR code หน้าจอ นะครับสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร16ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ